นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยนัดกันไว้สิบโมงแต่นี่เที่ยงแล้วทำไมยังไม่มากันอีก มาแล้วมาแล้วไดโนขอโทษทีนะที่ให้รอ นั่นเจ้าทำอะไรน่ะข้านัดไดโนก่อนนะ เฮ้ยอย่าทะเลาะกันเลยทุกคน ข้ามาก่อนฉันมาก่อนข้ามาก่อนโอ้ยไม่ต้องทะเลาะกันได้กินเหมือนกันหมดนั่นแหละแต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอไปปลูกข้าวก่อนเอาล่ะปลูกข้าวสารก่อนนะ แล้วก็โรยเมล็ดตรงนี้จากนั้นขอไปเลี้ยงไก่แป๊บหนึ่งเจ้าไก่จ๋ารีบคลอดลูกเร็วกะตักกะตักโอ้ยยังไม่ทันจะได้หายใจเลยจะเก็บอะจะเก็บจะไม่กินแล้วล่ะ จากนั้นเอาเนื้อไก่มาทอดให้เหลืองกรอบ และนี่ก็คือข้าวมันไก่สูตรเด็ดของฉันเอง เอาล่ะเจ้าแม่ชิมดูหน่อยดิว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นะเหรอข้าวมันไก่ของเจ้า อือหือรสชาติกินไม่ได้เลยเจ้าหลอกลวงผู้บริโภคชัดๆนี่มันข้าวมันไก่อะไรเนี่ยเฮ้ยข้าทนไม่ได้ เอ๊ะเจ้าแม่กลับมาก่อนนี่ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำนะ โอ้ยนี่มันวันอะไรกันเนี่ยทำไมถึงได้มีคนมาแจ้งความเยอะขนาดนี้ คุณตำรวจคะช่วยฉันด้วยค่ะมีร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่ง ราคาแพงมากๆแถมรสชาติไม่อร่อย โอ้ยอย่างนั้นเหรอครับโอเคเดี๋ยวผมจะจับพ่อค้าคนนั้นเข้าคุกขอบคุณนะคะ
เฮ้ยนั่นมันอะไรนะครับทำไมคุณตำรวจไม่ไปสืบก่อนเล่าอยู่ดีๆก็จะมาจับคนแบบนี้มันได้หรือ
เอออะไรกันอะไรกันล่ะไดโนเจ้าทำข้าวมันไก่รสชาติห่วยแตก มันถึงขนาดต้องจับเข้าคุกเลยเหรอ
เอาล่ะผู้คุมช่วยดูแลนักโทษเหล่านี้ด้วยนะ อ้าวแล้วผู้หมวดจะไปไหนครับ อ๋อพอดีว่าฉันมีนัดกับสาวสวยคนนี้
โอ้ยใช่เลยค่ะพาหนูไปกินข้าวมันไก่ที
อ๋อได้ยินว่าร้านข้าวมันไก่นะไม่อร่อยนะเอางี้นะเดี๋ยวพี่พาไปกินหมูปิ้งดีกว่า
ผู้หมวดครับจะให้ผมดูแลจริงเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ยจะจับคนมาเข้าคุกเพราะข้าวมันไก่หรือว่าหมูปิ้งไม่อร่อยไม่ได้ นั่นน่ะสิฉันยอมไม่ได้นะ แล้วพวกเรามาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะเนี่ยที่นี่มันที่ไหนครับพี่ และที่นี่นะคะก็คือคุกขังคนขายข้าวมันไก่ เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วค่ะพี่ เออเออที่นี่มันคุกมรณะชัดๆวันนี้เราจะต้องหาทางรอดออกจากคุกแห่งนี้ให้ได้และทุกคนนะคะก็อยู่กับพี่ซีในเกม Mini World CREATA นั่นเองในแมปนี้นะคะเขาบอกไว้ว่าเราจะต้องหาทางออกจากคุกโหดแห่งนี้ให้ได้ค่ะทุกคนโดยเรานะคะจะต้องไปที่โรงอาหารเพราะว่าโรงอาหารเนี่ยจะมีคนที่บอกเราได้นะคะว่าเราต้องออกจากที่นี่ยังไง
เฮ้ยโรงอาหารไม่มีอะไรเลยมีแต่ข้า
ไหนไหนไหนพี่ขอไปดูหน่อยซิว่าโรงอาหารมีอะไรอุ๊ยตรงนี้มีประตูเข้าไปด้วยนะคะแต่เอ๊ะตรงนี้มีคนยืนอยู่ค่ะ
สวัสดีจ้ะหนู ถ้าเกิดว่าหนูอยากจะรู้ทางออกเจ๊บอกได้นะจ๊ะ
ทางออกอยู่ไหนครับเจ๊
ทางออกนั่นไงหนูต้องไปหาบันไดนะจ๊ะบันไดสองอันจ้ะแล้วก็ถ้าหิวก็กินข้าวนี่ได้นะจ๊ะ ข้าวอร่อยมาก อะไรตอนไหนเนี่ยผมกินแล้วรสชาติห่วยแตกมากๆเลยครับเจ๊เจ๊ใช้อะไรทำครับเนี่ยอย่าบอกนะว่าใช้มือผมว่าเจ๊ไม่น่าจะใช้มือนะครับเนี่ย เมื่อกี้หนูว่าอย่างไงนะจ๊ะ พูดจาไม่รู้สัมมาคารวะ
โอ้โหเจ๊โรงอาหารคือโหดมากอะทุกคน
มาค่ะพี่เราต้องหาทางเฮ้ยเฮ้ยเจ๊โหด อ่าฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงอันดับแรกเลยเราต้องเก็บข้าวสาลีจากนั้นเอามาขายให้ตาลุงคนนี้นั่นก็คือญาติของฉัน
เนี่ยเหรอหมายถึงข้าวพวกนี้เหรอคะ
ใช่แล้วครับพี่เก็บเลยเก็บเร็วๆนะครับพี่มันงอกช้าถ้าเก็บช้าผมจะแย่ง
มาค่ะทุกคนเราจะต้องเก็บข้าวไปขาย <laughs> อะไรกันเนี่ย เอาละค่ะพี่นะคะก็ทำการเก็บข้าวสาลีนะคะทุกคนได้หลายมัดเลยทีเดียวพอเราเก็บข้าวได้แล้วนะคะเราก็จะต้องเอาไปขายให้กับลุงคนนี้
ใช่แล้วจ้ะรับซื้อข้าวเอามาเลยนักโทษเขียว
เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ได้ชื่อนักโทษเขียว
มีข้าวเท่าไรขายให้ลุงให้หมดเลยนะพอดีว่าลุงต้องการเอาไปขายเก็งกำไรข้างนอก
เฮ้ยลุงนี่นะจริงๆเลยเขาให้มาดูแลนักโทษลุงก็มาขายข้าวเนี่ยนะ แล้วเนี่ยข้าวฉันมีอยู่ไม่กี่มัดอะขายได้เท่าไหร่อะ
ไอ้หนูเอ้ยลุงจะบอกไว้เลยนะไอ้หนูต้องเก็บให้ได้อย่างน้อยห้าสิบห้ามัดขายแล้วได้ห้าสิบห้าบาทจากนั้นนำไปซื้อบันไดที่อยู่ในโรงอาหารเข้าใจเปล่า
โอ้เก็บให้ได้ห้าสิบห้าบาทเหรอ เอาละค่ะทุกคนเราจะต้องเก็บข้าวสาลีนะคะแล้วก็ไปแลกเป็นเงินนะคะทุกคนนี่ไงแลกนะคะให้ได้ทั้งหมดห้าสิบห้าบาทนะคะทุกคน ตรงโรงอาหารนะคะมันก็จะมีห้องลับอยู่ค่ะชื่อว่าห้องของโจรนั่นเองพอเข้าไปแล้วนะคะเราก็จะเจอกับโจรสองคนหน้าบ้องแบวแล้วเขาก็จะมีบันไดขายให้ทุกคนนี่เก็บมาแล้วนะคะเราก็ได้บันไดมาจากนั้นนำมาประกอบตรงนี้เลยแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันหวังว่าจะเป็นทางรอดในวันนี้
อ้าวเฮ้ย
มันมีทางไปต่อ อะทำไงอะทำไงอะก็ต้องไปต่อดิไดโนเรียกเพื่อนขึ้นมาเร็วเพื่อนเพื่อนขึ้นมาเร็วเร็วเพื่อนเพื่อน โอ้โหดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะไม่รู้นะคะเดี๋ยวพี่ซีพิมพ์ข้อความบอกเพื่อนๆก่อนนะคะดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะกำลังพยายามเก็บข้าวสาลีกันอยู่แต่ว่าทางข้างหน้าเนี่ยที่พี่เห็นมันก็มันก็น่าจะยากนะทุกคนยังไม่มีใครขึ้นมาเลยดูดิโอ้โห เออฉันจะเก็บให้หมดนี่เลยขยมหนัง เฮ้ยมันไม่ใช่เวลามาเก็บนะเพื่อนเร็วๆมาทางนี้เพื่อนโอ้โหเพื่อนเรานะคะตอนนี้ยังไม่มาเลยค่ะทุกคนเวลานะคะเหลือแค่เพียงเก้านาทีเท่านั้น เฮ้ยไดโนรอฉันด้วยฉันขอไปก่อนนะ รีบๆไปแล้วเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่นาทีเอ๊ะระวังด้วยระวังเลเซอร์ โอ้โหทุกคนคือเลเซอร์รุนแรงมากๆเลยนะคะเราต้องระมัดระวังให้ดีค่ะไม่อย่างนั้นเราอาจจะบาดเจ็บได้โอ้ยโดนไปแล้วหนึ่งดอก เร็วเข้าไดโนรีบมาทางนี้เร็ว มาค่ะทุกคนรีบไปกันต่อเลย ทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอุ้ยตรงนี้มันมีเลเซอร์ดักด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะต้องค่อยๆว้าไป ค่อยๆกระดึ๊บไปแล้วกันโอเค เรียบร้อยทุกคนตรงนี้ก็มีดักอีกหนึ่งจุดนะคะ เอาไงดีเอาไงดี โชคดีนะคะที่พี่พกขนมปังมาด้วยนะคะทุกคนเอาละค่ะเรามาอีกห้องนึงแล้วแต่เอ๊ะทางไปต่อทางไหนอะประตูมันปิดอยู่นะคะปีนไปก็ไม่ได้ด้วยแล้วเพื่อนเราหายไปไหนเนี่ยอยู่ทางนี้ครับพี่ เขาบอกว่าตำรวจพวกนี้กำลังนอนอยู่นะคะ มีทางลงไปข้างล่างโอ้โห นี่เป็นการหลับที่แบบตาสว่างมากอะทุกคน มันเป็นการหลับแบบลืมตาครับพี่ความเป็นจริงเขาเขาหลับอยู่เห็นปะเขาเขียนว่ากำลังนอน โอเคทุกคนเราไปกันต่อเลยนะคะอุ้ยนี่มันเป็นห้องลับชัดๆทางไหนอะทางนี้ครับพี่เขากำลังหลับอยู่ระวังด้วยเขาบอกว่าอย่าไปทางนั้นแล้วก็ไปทางนี้เอาไงดีครับพี่ พี่ว่านะคะทุกคน เราน่าจะไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามนะเอางี้ครับพี่ผมไปทางซ้ายพี่ไปทางขวา เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีนะ แต่มันบอกให้ไปทางซ้ายนะคะพี่มันบอกอย่าไปทางนี้ <laughs> พี่คิดว่าเราไปทางนี้ดีกว่านะคะทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะว่าทางฝั่งนั้นมีอะไรแต่เรามาฝั่งนี้ดีกว่าเฮ้ยดูเหมือนจะเป็นทางที่ถูกกันทุกคนดูดิ แต่เอ๊ะมีบันไดให้เราขึ้นไต่ขึ้นไปนะทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปเลยดีกว่าเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วโว้ยตกเฉยเอาใหม่ทุกคนขอเร่งความเร็วเลยเอาละอีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เออเรียบร้อยทุกคนเออพี่ครับรอพร้อมด้วย รีบขึ้นมาเร็ว โอเคทุกคนขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะไต่ขึ้นไป มันมีสวิตช์ตรงนี้นะคะพอปลดสวิตช์แล้วโอ้โหมีตำรวจติดอยู่ตรงนี้อะไรเนี่ยเฮ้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 ยใจเย็นค่ะคุณตำรวจ มาค่ะรีบไปกันต่อโอ้โหมาติดอะไรกันเป็นดงเลยเนี่ย โอเคทุกคนไปต่อ ข้างหน้ามันจะมีอะไรนะคะแต่ตำรวจที่นี่เนี่ยดูสติไม่ค่อยดีทั้งนั้นเลย โอเคเรียบร้อยเปิดประตู เขาบอกว่าคุณมาถึงแล้วนะคะถึงที่ไหนอะทุกคนเซฟก่อนอุ้ยมาถึงแล้วทุกคนตำรวจยักษ์
เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยไอ้หนูให้ฉันได้พูดก่อนดิเอ้ยไอ้หนูอย่าเพิ่งยิง
โชคดีนะทุกคนพี่มีปืนตั้งแต่แรกนะคะมันมีกล่องสมบัติอยู่อะทุกคนนี่เป็นไงล่ะอย่างแรงอะทุกคนเฮ้ยแต่ดูเหมือนตำรวจจะไม่เป็นอะไรเลยนะคะเอาไงดีเฮ้ยพี่มีดาบอยู่นี่นะในโดดเข้าไปหน่อยเป็นไงโอ้โหอย่างแรงอะทุกคน ดูเหมือนข้างหน้ามันจะเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะเข้าไปในนี้ดีกว่านะคะไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่ไหนต่อนะทุกคนแต่เฮ้ยมันมีดาวอยู่แสดงว่าเราชนะแล้ว
สุดยอดไปเลยครับ
โอ้โหเป็น map ที่สนุกมากๆเลยนะคะใครที่อยากจะเล่น Mini World CREATA นะคะแบบนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้ใน ยู ไอ ดี ตรงนี้เลยนะคะทุกคนขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาร่วมเล่นกันในวันนี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android แหละแล้วเจอกันใน Mini World CREATA นะเมียว